ค่ะต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ minerva tarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ หายไปครั้งนี้เขาจะกลับมาไหม สำหรับคนที่หายไป สำหรับคนที่จากหรือว่าแยกย้ายกันไปนะคะ เขาจะมีโอกาสได้ return กลับมาหาเราหรือเปล่านะคะ ก็ลองมาฟังในคลิปนี้ดูนะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณกับเขาจะได้กลับมาไหมนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ก็หวังว่าจะไม่อินมากเกินไปนะ ยังไงมันก็ไม่ใช่ไพ่ของคุณแค่เพียงคนเดียวนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกเซนส์กับมันมากๆ อาจจะเป็นประโยชน์ในการเอาไปปรับประยุกต์ใช้ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีนะคะ และสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงก็ตามค่ะ เชื่อว่าการกลับมารักตัวเองและเดินหน้าต่อกับชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเอาไว้ณตรงนี้เลยละกันนะ แล้วก็ทุกครั้งการเลือกกองไพ่นะคะ อย่าลืมทำสมาธิก่อนนะคะ แล้วก็เพ่งมองนะคะ น้องตุ๊กตากับกองไพ่แต่ละกองนะคะว่าคุณรู้สึกกับกองไหนมากที่สุด ค่อยคลิกไปดูที่ time stamp ที่เราใส่เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าหายไปครั้งนี้เขาจะกลับมาไหมนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อหายไปครั้งนี้เขาจะกลับมาไหม ก็มาเช็คกันดูนะคะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเวลาที่เขาหายไปนี้นะคะ ช่วงเวลานี้เขารู้สึกว่าการอยู่กับคุณมันมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของระยะทางในเรื่องของความรู้สึกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันต้องใช้ความอดทน ความพยายาม ความมุมานะมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเขารู้สึกว่ามันคลุมๆเครือๆมันไม่ใช่ในเรื่องของอะไรที่มันจะชัดเจน อะไรที่มันจะเป็นรูปธรรมได้นะคะ บางทีเขาอาจจะพยายามหลีกเลี่ยงความรู้สึกกับคุณนะคะ พยายามที่จะตัดใจ พยายามจะลองไปคุยกับคนใหม่ไปหาคนไหนที่น่าจะใช่มากกว่า หรือว่าบางทีเขาอาจจะไม่แน่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ หรือว่าเขาควรที่จะหาคนอื่นดีกว่าไหม อะไรแบบนี้นะคะ มันมีความรู้สึกเหมือนเออการอยู่กับคุณน่ะมันมีอะไรที่แฮปปี้มีความสุข แต่ปัญหาอุปสรรคมันก็เยอะแยะมากมายซะเหลือเกิน ทั้งในเรื่องของระยะทาง แล้วก็ความอดทนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่า เออ ไม่ไหวมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกพยายามจะตัดใจจากคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ และถ้าถามว่าเขาหายไปไหนไปทำอะไรอยู่จ้าช่วงเวลานี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่า เขาเองก็พยายามจะสตรองนะคะ พยายามจะอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเอง อะไรที่มีในชีวิตของเขาตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำงานหรือว่าอะไร เขาก็ยังคงทำเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนไปหรือว่าไม่ได้เกิดปัญหาอุบัติเหตุอะไรหรอก เพียงแค่เขาต้องการที่จะตัดใจหรือว่าพยายามจะทำความเข้าใจกับความรู้สึกภายในของเขาเองอะ เขาอยากจะรู้ว่าถ้าไม่มีคุณเขาจะอยู่ได้ไหม ถ้าเขาหายไปแล้วเขาจะสามารถหาคนที่เหมือนกับคุณ ทำให้เขารู้สึกดีเหมือนกับคุณได้หรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ เพราะงั้นช่วงนี้เขาพยายามจะนิ่ง พยายามจะเฉยเมย พยายามจะไม่คุย ไม่เข้าไปหา พยายามจะตัดใจ ตัดขาด ตัดความรู้สึก เพราะงั้นเขาก็เลยหายไปนะคะ แล้วถ้าถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คนคนนี้จะกลับมาไหมนะคะ มองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ความรู้สึกที่เขารู้สึกกังวลใจ รู้สึกกลัวในเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ มันจะมีการคลี่คลายอะไรบางอย่างนะคะ เขาเองก็ยังมีความรู้สึกที่อยากจะกลับมา หรือว่ามองเห็นคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขาอยู่นะคะ เพียงแค่มันอาจจะต้องจัดการกับไอ้ไพ่เดอะมูนหรือว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยแหละ ถ้ามันไม่สามารถเปลี่ยนไปได้เนี่ย มันก็ยากที่เขาจะกลับมาหาคุณได้นะคะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวของเขาเองก่อน อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือว่าในเรื่องของความคิดทัศนคตินะคะ แล้วไพ่เขาก็แนะนำว่าเนี่ยขอให้คุณนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมาแคร์หรือว่ามาวิตกกังวลอะไรกับคนคนนี้มากนัก ขอให้คุณใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขส่องแสงสว่างของคุณ อย่าพยายามลดค่าหรือว่ารู้สึกด้อยค่าเมื่อเขาจากไป ขอให้คุณรู้สึกเติมเต็มตัวเองนะคะ แล้วก็มองว่าอะไรบางอย่างในชีวิตที่จะสามารถทำให้คุณมีความสุขได้ ให้ไปโฟกัสที่จุดนั้น อย่าเพิ่งมาแคร์หรือว่ามากังวลใจกับเขามากจนเกินไปนะคะ และขอให้ใช้ชีวิต ด้วยความรักและก็ความมีเมตตาความอ่อนโยนนะคะ ไม่ว่าจะกับการทำความเข้าใจความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่ากับชีวิตของคุณเองนะคะ ขอให้คุณใช้ความเมตตาให้กับตัวเองมากๆ อย่าเอาแต่แบบคาดคั้นหรือว่าเกลียดตัวเองว่าทำไมถึงไม่มีใครมารักฉัน ทำไมเขาถึงหายไป ฉันทำอะไรผิดอะไรพวกนั้นไม่ต้องไปคิดค่ะเสียเวลา เอาเวลามาทำให้ตัวเองมีความสุขดีกว่านะ แล้วก็โฟกัสกับชีวิตของคุณต่อไป ทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีคุณค่า มีความ เอ่อ เรียกได้ว่าไงอะ ดูดีขึ้นน่ะ สวยรวยหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณอยากจะทำ ทำมันให้เต็มที่ค่ะ และก็นะ สุดท้ายแล้วยังไงเขาคนเนี้ย ถ้าหากเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าจัดการกับชีวิตของเขาได้อะเขาก็จะกลับมาหาคุณเองละค่ะ เพราะงั้นใช้ชีวิตแบบสวยๆหล่อๆรอไปก่อนนะคะ รอแบบมีคุณค่าอย่าทำตัวด้อยค่า เพราะว่าใครคนหนึ่งในชีวิตเขาจากคุณไปนะคะ ขอให้คุณรักตัวเองให้มากๆ และก็คำทิ้งท้ายนะคะ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณ แหม มารักกันเถอะ เออ อารมณ์แบบเก็บไปฝันห่างกันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าเขาอะเขาเองอะก็ยังคงคิดถึงคุณ ยังคงฝันถึงคุณ ยังคงมีความรู้สึกกับคุณอยู่ เพียงแค่ว่าบางครั้งเขาต้องการการห่าง การหาย การทิ้งระยะ เพื่อแยกจาก เพื่อที่จะไปทำความเข้าใจกับตัวของเขาเองให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มองว่าในหน้าไพ่เนี่ยยังไงเขาก็จะกลับมานะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะห่างแล้วก็ระยะเวลาสักระยะหนึ่งอะค่ะ เพราะงั้นช่วงเวลาเนี้ยรักใครไม่ได้รักตัวเองค่ะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีให้มีคุณค่าเติมเต็มตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ อย่าลดคุณค่าหรือว่าแสงสว่างของคุณให้กับช่วงเวลาที่เขาห่างหายไป ขอให้คุณเติมเต็มตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขในชีวิตในช่วงเวลาที่ไม่มีใครก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่แลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องราวของคุณมานะคะ และก็พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เลือกกองที่สองในหัวข้อหายไปครั้งนี้เขาจะกลับมาไหมนะคะ อย่างแรกเราจะมาเช็คกันที่ความรู้สึกของเขาที่ยังมีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ว่าเขารู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะ สำหรับเขาคนนั้นนะคะ มองว่าช่วงนี้เขาอยากจะได้เวลาในการเยียวยารักษาหัวใจของตัวเขาเอง เขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้เขาต้องการอิสรภาพ ต้องการเวลาให้กับตัวของเขาเองเพราะว่าชีวิตของเขาตอนนี้มันเหมือนกับมีปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิตเยอะแยะไปหมดนะคะ และเขาเองก็ต้องอดทนกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ในความรักความสัมพันธ์ตอนนี้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ เขาต้องการพื้นที่ในการทำใจของเขาให้สบาย ทำใจของเขาให้รู้สึกสงบมากกว่านี้ก่อนนะคะ ต้องการระยะห่างอะ ต้องการเวลา ต้องการการทำใจอะไรบางอย่าง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มันเข้ามากระทบจิตใจของเขา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการจะพักก่อนในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็การที่เขาหายไปเนี่ย เขาหายไปไหนนะคะ เอ่อ ช่วงเวลาเนี้ยเขาอาจจะมีเรื่องที่อาจจะเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูง หรือว่าการที่เขานะคะรู้สึกถึงปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเขาเนี่ยแหละค่ะ รวมทั้งบางคนนะคะ อ่า มันมีเดวิลขึ้นมานะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของรักซ้อนความสัมพันธ์ที่แอบแอบซ่อนๆปิดบังหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้ในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ยังไงขึ้นไพ่มาเราก็ต้องอ่านไว้นะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้บางทีเขาอาจจะไปเคลียร์ปัญหาเรื่องของความรัก เรื่องของคนที่เขามีเชื่อมโยงอยู่นะตรงนี้นะคะ ที่จะต้องไปจัดการ ต้องไปเคลียร์ ไปพูดคุย ไปทำความเข้าใจอะไรกันให้มันเรียบร้อยซะก่อน เพราะว่าเขาก็มีคนที่รอที่จะปรับความเข้าใจหรือว่าจัดการกันให้มันเรียบร้อยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงนั้นด้วยนะคะ และเขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะ ก็ไพ่มันขึ้นราชาเหรียญนะ บางทีเขาเองอ่ะอาจจะยังไม่ได้ปล่อยวางจากคุณไปหรอก แต่ก็จะมีอารมณ์แบบว่ามามาหายหายหรือว่ามีการแอบส่องแอบมองแอบชะเง้อคอหากันเป็นพักๆนะคะ แต่ด้วยความรู้สึกที่มันมีไพ่สามดาบกับเดวิลขึ้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นในเรื่องของรักซ้อนความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจน หรืออะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับว่าเขายังตัดไม่ขาดนะคะ อาจจะมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดเขาให้กลับมาเจอกัน หรือว่าให้คิดถึงให้โหยหาให้มีความรู้สึกว่าตัดยังไงก็ไม่ขาดสักที เพราะงั้นด้วยความรู้สึกตรงนี้ค่ะ คิดว่ายังไงเขาก็คงจะไม่สามารถที่จะออกไปจากคุณได้ในช่วงเวลานี้ สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องกลับมานะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่สร้างความเจ็บปวดหรือความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจให้กับเขาในการกลับมาในช่วงเวลานี้อะค่ะ มันก็เลยทำให้ต้องห่างหายกันไปก่อน และก็ไพ่แนะนำนะคะ เขาก็บอกว่าบางครั้งอะค่ะ คนเรามีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบนะคะ การที่คุณจะพยายามเปลี่ยนใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปได้เสมอไปนะ เพราะบางทีเราเองก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยใช่ไหมคะ เพราะงั้นคุณเองอาจจะต้องยอมรับทั้งแง่บวกและก็แง่ลบในตัวของคนคนนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องใช้ความเข้าใจความไว้ใจหรือว่าความเรียนรู้อะค่ะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าเราจะเททุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีทิ้งไปได้ในทันที บางครั้งคุณเองก็ต้องเข้าใจว่าคนเราอะมันมีมีอะไรที่มันไม่ค่อย work ในตัวเองทุกคนนั่นแหละ แม้กระทั่งตัวเราเอง แม้กระทั่งตัวของแม่หมอเองเราก็รู้ว่าเรามีจุดด้อยหรือว่ามีข้อที่แบบไม่ชอบใจอะไรตรงไหนบ้าง และตัวเขาคนนั้นเองอ่ะเขาก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วเขาเองก็คิดว่าคุณเองก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ปรับจูนกันไปนะคะ และช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อน มันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่ต้องห่างกันสักพักเพื่อได้เยียวยารักษาจิตใจของกันและกัน เพื่อได้ทำให้คุณนะได้เรียนรู้ในการเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น เปิดใจให้กว้างขึ้น แล้วก็เรียนรู้การเข้าใจกันและกันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ในปัญหาอะไรที่คุณพบเจอด้วยกันน่ะ มันเป็นสิ่งที่อาจจะต้องใช้ในเรื่องของการแก้ไขนะคะ เพราะว่าเขาเองอะค่ะ เขาก็รอคอยการกลับมานะ ก็ยังมีการแอบส่องอยู่บ้าง แต่ว่าในใจเขาลึกๆตอนเนี้ย เขาอยากจะไปเคลียร์ปัญหาของเขา แล้วก็เคลียร์ใจของเขาเองให้มันจบก่อน เพราะงั้นช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นเหมือนการพักเบรกสำหรับความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ ให้คุณได้กลับมาไต่ตองหรือว่าใคร่ครวญชีวิตที่ผ่านมาค่ะว่ามีอะไรที่ควรจะต้องปรับแก้หรือว่ามีอะไรที่คุณพลาดไปบ้างนะคะ แล้วช่วงเวลาเนี้ยเขาเองอาจจะต้องต้องการช่วงเวลาในการตัดสินใจหรือว่าเคลียร์อะไรบางอย่างของเขา คุณเองก็อาจจะจำเป็นเหมือนกันนะคะ ที่จะต้องกลับมาเคลียร์ใจของคุณเองว่ามีจุดไหนที่เรายังรู้สึกติดขัดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่บ้าง และก็ทิ้งท้ายนะคะสำหรับข้อความที่เขาอยากจะฝากเอาไว้นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าเขาแอบเคลิ้มนะคะ เวลาที่แอบส่องคุณ หรือว่าแอบมองคุณอยู่ หรือว่าอาจจะมีโมเมนต์ฝันกลางวันเล็กๆถึงคุณอะไรแบบนี้นะคะ และก็ไม่อยากปล่อยคุณไป ไม่ว่ายังไงก็ตามอะค่ะ เขาก็ยังรู้สึกว่าอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะไปต่อได้นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยมือ แต่ช่วงเวลานี้เขาเองนั้นก็ยังสับสนนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปในรูปแบบไหน เพราะงั้นก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นช่วงเวลาของการพักเบรก ช่วงนี้ก็โฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเราเองไปก่อนนะคะ และก็ให้เวลาเขาในการเคลียร์ใจตัวเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหัวข้อหายไปครั้งนี้เขาจะกลับมาไหม ก็คือกลับมาแต่ว่าขอเวลาในการเคลียร์ใจก่อนนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ ในหัวข้อหายไปครั้งนี้เขาจะกลับมาไหม อย่างแรกเรามาส่องความรู้สึกของคนคนนั้นก่อนนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ สำหรับเขานะคะ มองว่าตอนนี้เขาเองก็ยังรู้สึกดีกับคุณ รู้สึกถึงมิตรภาพถึงความทรงจำดีๆ ความหลังครั้งเก่าครั้งที่เราเคยรู้สึกดีต่อกัน เคยรักกัน เคยผูกพัน โมเมนต์โรแมนติกที่ได้อยู่ด้วยกันนั้นเขายังคงคิดถึงยังคงจดจำได้นะคะ แล้วก็นะคะในช่วงเวลาเนี้ยเขายังคงรอคอยการได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับต้องเก็บตัวต้องห่างหาย ต้องการช่วงเวลาส่วนตัวหรือว่าต้องอยู่คนเดียวในช่วงเวลานี้สักระยะหนึ่งนะคะ และถ้าถามว่าเขาหายไปเนี่ยเขาหายไปไหนนะคะ มองว่าช่วงนี้เขาเองก็ยังอึดอัดใจนะคะ เขามีเรื่องหลายอย่างที่จะต้องไปเคลียร์ไปจัดการกับปัญหาอุปสรรคนะคะ เด็กดาบนะคะ ขึ้นมาขวางกั้นเอาไว้นะคะ ช่วงเวลานี้เขาเองอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเขาเองเนี่ยแหละ ที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคทำให้เขาไม่สามารถเดินทางมาหาคุณได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะติดต่อคุณได้นะคะ บางครั้งเขาเองก็แอบคิด แอบส่อง แอบมอง แอบนึกถึงคุณอยู่บ่อยๆ แต่มันก็มีเรื่องราวที่เขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าที่จะเข้ามาหา หรือว่าไม่สามารถที่จะเข้ามาเจอกันได้นะคะ สำหรับบางคนอาจจะมีในเรื่องของทิฐิอีโก้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องราวที่มีปัญหากันนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะกลับมาง้อหรือว่ามาเป็นฝ่ายที่จะต้องมา ทำอะไรที่มันดูแล้วเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ลึกๆในใจของเขาอ่ะเขาก็ยังคงรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ แล้วก็ยังคงคิดว่าอยากที่จะมาหาอยากที่จะมาเจอ อยากจะมาหยิบยื่นถ้วยแห่งความรักให้กับคุณอยู่นะคะ เพียงแค่ว่าช่วงเนี้ยมันยังไม่ถึงเวลาหรือว่าเขาประเมินสถานการณ์แล้ว มันยังไม่เหมาะที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ และสุดท้ายนั้นเขาจะกลับมาหรือเปล่านะ มองว่าตอนนี้มันขึ้นสี่ดาบนะคะ ก็คือเขานิ่งมากๆเลย แล้วเขาก็อยู่แบบเงียบๆ อยู่แบบเฉยๆ อยู่แบบรู้สึกว่า เอ่อ ด้วยความที่เขาอะค่ะ อาจจะไม่สามารถที่จะลดอัตราหรือว่าตัวตนของเขาเองได้ เขาอาจจะเหมือนกับอยู่ อยู่ในจุดที่ไม่สามารถที่จะ action หรือว่าไม่สามารถที่จะเป็นฝ่ายที่จะทำอะไรก่อนได้อะค่ะ เหมือนเขารอคอยอะ รอคอยการเปลี่ยนแปลง รอคอยการติดต่อ รอคอยอยู่อย่างนั้นนะคะ เขาคงไม่ใช่คนที่จะกลับมาหรอกนะ สำหรับคนคนนี้ค่ะ มองว่าเหมือนเขาอาจจะวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ในหัวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เหมือนกับว่าเขาอะมีสิ่งที่คิดเอาไว้ในใจแหละ แล้วก็คิดว่าอาจจะต้องรอคอยหรือว่าจะไม่เป็นคนที่ action หรือว่า ไปทำอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วอะค่ะ เพราะงั้นถ้าถามว่าเขาจะกลับมาไหมเนี่ย มองว่าเขาก็ไม่ได้ตัดขาด แต่เขาก็ไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะกลับมาค่ะ เหมือนเขา นั่งอยู่บนบัลลังก์แบบราชาถ้วยอะ แล้วก็พร้อมที่จะหยิบยื่นถ้วยให้คุณ แต่เขาไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะเดินเข้ามาหาคุณนะ เพราะงั้นคำแนะนำไพ่อะมันบอกว่าการกระทำที่ชัดเจนของคุณนั่นแหละค่ะ คุณนั่นแหละที่ต้องเป็นคนที่กลับไปหาเขา เพราะว่าเขาเองอ่ะก็รอคอยคุณอยู่นะ มันมีไพ่ของสามไม้อ่ะที่รอคอยคุณแล้วก็รอแบบเงียบๆ รอว่าคุณจะตัดสินใจยังไง รอว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะติดต่อกลับไปหาเขานะคะ เพราะว่าเขาเองก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะ เพียงแต่ เขาไม่คิดว่าเขาควรที่จะเป็นฝ่ายทำอะไรแล้วหลังจากเนี้ย เหมือนเขาเป็นฝ่ายรอให้คุณน่ะเป็นคนเริ่มมากกว่านะคะ เพราะว่าคำแนะนำไพ่ก็บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเองอาจจะต้องเป็นคนเรียกหาอีกฝ่ายนะคะ ต้องเป็นคนที่กลับไปคุยอ่ะ เป็นคนที่ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เขารู้ว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขากันแน่นะคะ บางคนก็อาจจะถูกบอกชอบไปแล้วหรือเปล่านะ แล้วคุณเองก็เงียบๆไป เขาก็เลยเงียบบ้าง แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่คุณจะตอบว่าจะเอายังไงกันแน่นะคะ แล้วก็คำทิ้งท้ายที่เขาอยากจะบอกเอาไว้นะคะ เขาไม่ชอบใจเลย ไม่ชอบใจเลย เขาอยากจะผูกมัดกับคุณนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ดั่งใจเขา เพราะงั้นนะคะ ขอโทษนะสำหรับการกระทำที่เขาทำอย่างนี้กับคุณ เพราะเขาเองก็รู้สึกไม่ชอบใจเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาอยากที่จะได้รับความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน การผูกมัดที่มันเป็นเรื่องเป็นราว หรือว่าการตัดสินใจของคุณนะคะ เขาต้องการที่จะให้คุณเป็นฝ่าย action นะคะ เป็นฝ่ายกระทำ เป็นฝ่ายที่จะพูดคุยติดต่อแล้วก็แสดงความรักให้กับเขาบ้างนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือการหายไปครั้งนี้ของเขาจะกลับมาไหมนะคะ ก็เขารอคุณอยู่นะ แต่เขาไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะกลับมาไม่กลับมา เขารอให้คุณนะเป็นคนที่จะติดต่อไปหาเขาเองนะคะ และก็นะคะสำหรับทั้งหมดนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้รับคำตอบนะคะ ว่าต้องทำอะไรต่อไปยังไง ไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงก็ตามค่ะ คนคนนี้เขายังคงมีความรักแล้วก็ความหวังดีให้กับคุณอยู่นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกด Like Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์ พูดคุยน่ารักน่ารักที่แลกเปลี่ยนเรื่องราวของคุณมานะคะ แล้วก็พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่ในหัวข้อหายไปครั้งนี้เขาจะกลับมาไหมนะคะ อย่างแรกเรามาเช็คกันก่อนว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นไปในรูปแบบไหนกันบ้าง สำหรับเขาตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างจะเครียดกับเรื่องของคุณนะคะ อาจจะคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาเองอะค่ะ เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่เขายังตัดใจไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป เขาอยากจะสื่อสาร อยากจะพูดคุย คิดถึงคุณ อยากจะได้รับการตอบรับอะไรบางอย่างจากคุณ แต่ว่าเหมือนคุณน่ะ ตัดเขาไปจากชีวิตแล้วหรือเปล่านะ เขารอคอยการสื่อสารจากคุณนะคะ แล้วเขาไม่กล้าที่จะเข้ามาพูดคุยหรือว่าเข้ามาทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะ เขารู้สึกว่าเขากลัว เขากังวลใจ เขากลัวว่าคุณจะตัดเขาออกไปจากชีวิต เขากลัวว่าคุณจะไม่ชอบเขาหรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่าในสายตาคุณแล้วนะคะ นี่คือความกลัวของเขาค่ะ เขายังคงรู้สึกกังวลใจกับคุณอยู่ แล้วก็ยังรอการพูดคุย ยังรอการเคลียร์ การทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอยู่นะคะ และถ้าถามว่าเขาหายไปเนี่ยเขาไปไหนนะคะ ช่วงนี้คือเขาอ่ะเขายังคงรู้สึกหวาดวิตกอยู่ ยังคงกังวล ยังคงกลัว ยังคงไม่กล้าที่จะพูดคุยหรือว่าติดต่อกลับมาก่อนนะคะ เขารู้สึกว่าเอ่อในใจเขาลึกๆอะเขาอยากจะคุยนะ แต่ว่าเขาไม่กล้าติดต่ออะ เขากลัวว่ามันจะไม่ได้ง่ายหรือว่าไม่ได้ดีอย่างที่ใจของเขาคิด เขากลัวว่ามันจะมีปัญหา เขากลัวว่าเขาจะต้องมานั่งเสียใจภายหลัง เพราะว่าเขาทำอะไรที่มันไม่ค่อยดี หรือว่าพูดอะไรแล้วมันทำให้จิตใจของเขาถูกทำร้ายในภายหลังอะไรอย่างนั้นนะคะ เพราะงั้นเขาก็เลยไม่เข้ามา เพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะพูดคุยหรือว่า ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอะ ยังคงมีความหวังอยู่ลึกๆว่า <laughs> ถ้าไม่ทำอะไรเลยอะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปหรอกอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนเขาไม่กล้าเข้ามา เขากลัว เขากังวลใจ เขากลัวเสียใจ เขาก็เลยอยู่นิ่งๆไปอย่างนั้นนั่นแหละค่ะ และถ้าถามว่าสุดท้ายแล้วเขาจะกลับมาหรือเปล่านะ ช่วงนี้มองว่าเขาเองก็รอคอยอะค่ะ รอคอยการติดต่อ ยังคงชะเง้อชะแง้รอคอยอยู่ด้วยความอดทน ด้วยความพยายามฝืนใจตัวเอง ไม่ติดต่อไปก่อน เพราะว่า ไม่แน่ใจว่า คุยไปแล้วมันจะออกมาดีหรือว่าจะออกมาแย่กว่าเดิมนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าพยายามนิ่งๆไว้ พยายามสงบจิตสงบใจเอาไว้ก่อน แล้วก็ แต่ใจลึกๆอะเหมือนเขายังคงรอคอยการติดต่อการพูดคุย แต่ก็ไม่กล้าที่จะเป็นฝ่ายเข้ามาคุยก่อนนะคะ เพราะงั้น บางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายติดต่อกลับมาค่ะ ยังคงนิ่งๆอยู่อย่างนั้นแหละ ยังคงกังวลใจอยู่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าไพ่ฤาษีขึ้นนี่คือไม่ได้เป็นฝ่าย action หรือว่าแสดงออกนะคะ แน่นอนว่าเขาจะไม่ใช่คนที่ติดต่อกลับมาก่อนนะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะรอคอยคุณอยู่อย่างนั้น และไม่กล้าสื่อสารนะคะ ส่วนไพ่คำแนะนำเขาก็บอกว่าทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องแย่ๆ เป็นความกังวลใจ เป็นความทุกข์ใจนะคะ โยนไปให้จักรวาลเป็นคนจัดสรรดีกว่านะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องแบกรับ ความรู้สึกไม่ดีอะไรเลยใน ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะ บางครั้ง ทุกอย่างมันต้องได้รับการปลดล็อก ได้รับการเยียวยา ได้รับการแก้ไข แล้วก็คุณอาจจะมีความกังวลใจไม่แพ้กับเขาหรอกนะ แต่ความกลัวตรงนั้นนะคะ ให้คุณยกมันออกจากอก แล้วก็เอาไปวางให้กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณแม่ของคุณนะคะ หรือว่าเป็นผู้หญิงที่เข้ามาให้คำปรึกษากับคุณ เพื่อที่จะให้คุณได้ผ่อนคลายตัวเองลงก่อนนะคะ แล้วก็ยอมรับค่ะ ยอมรับโอกาสในการมีความรัก รับทุกสิ่งด้วยความชื่นชมและยินดี ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็ตามนะคะ ขอให้คุณ ให้ความรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันจะเกิดมันก็ต้องเกิด อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ถ้าหากคุยกันแล้วมันจะดีไม่ดีอย่างน้อยก็ไม่ต้องมานั่งเครียดนั่งกังวลแบบทุกวันนี้นะคะ เพราะงั้นขอแค่คุณ ละทิ้งจากความรู้สึกกังวลใจและความกลัวเหล่านั้น และเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องที่คุณพร้อมจะยอมรับความเป็นจริง ทุกสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้คุณกลับมาคุยกับเขาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับคำพูดที่เขาอยากจะสื่อสารนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขามีคู่แข่งในเรื่องของความสัมพันธ์ เอ่อ แล้วก็นะคะ เขารู้สึกว่าการเป็นครอบครัวเดียวกัน ถ้าหากคุณเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขานะคะ ช่วงเวลานี้ค่ะ บางทีเขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องไปจัดการสะสางในเรื่องของการเงินส่วนตัว แล้วก็ความสัมพันธ์ตรงนี้เขารู้สึกว่า เออ เขาอาจจะมีคู่แข่ง เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจที่จะกลับมา เพราะกลัวว่าเขาอาจจะไม่ชนะในความ สัมพันธ์หรือว่าการแข่งขันครั้งนี้นะคะ แล้วก็ต่างๆนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามอะเหมือนกับว่าเขาเองอะยังคงคิดว่าคุณเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน หรือว่าเป็นคนที่เขายังอยากที่จะให้มาเป็นคนในครอบครัวอยู่นะคะ เพราะงั้นถ้าหากคุณยังคงต้องการคนคนนี้ หรือว่าต้องการความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้อยู่ คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่จะ ยอมผ่อนปรนให้กับเขา หรือว่า ติดต่อกลับไปพูดคุยเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขายังมีโอกาสในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะ ยังไงไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตามอะค่ะ แม่หมอเชื่อว่า ความรู้สึกของคุณก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การที่เขาหายไปครั้งเนี้ย เขาอาจจะรู้สึกกังวลใจกับปัญหาหลายๆอย่าง แล้วก็ความกลัวของเขาเอง การที่คุณจะรอให้เขาเป็นฝ่าย action กลับมาเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากหรือว่าใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีความมั่นใจอะไรเลยที่จะกลับมาคุยกับคุณ คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายติดต่อหรือว่าเข้าไปพูดคุยหรือว่าหยอดอะไรไปสักหน่อยเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขายังพอคำคำทางกลับบ้านถูกอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ว่ามองแล้วมันไม่มีแสงสว่างอะไรเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาก็คงจะไม่กล้าที่จะกลับมาพูดคุยหรือว่ากลับมายื้อคุณไว้อะไรพวกนั้นนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ค่อยๆใช้สติแล้วก็พิจารณาในเรื่องต่างๆนะคะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจกันนะคะ แล้วก็นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกด Like Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่แลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องราวของคุณมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ